อาทิตย์เอ้ยกว่าใครในสยาม คิวงามงามมือนี้ประน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววาสาวคงเจียมเมื่อนี้คนรักลาไปยืนเทิงทางเดินแห่งลา มีไม่จ่อยบ่สมรอคอยท่าคำสัญญาว่ามีความหมายสักน้อยไอ้ว่าเสียน้ำจากปากภาษีบ่ลบมอยตัวให้แก้มก้อยน้ำตาย้อยบ่เป็นเพ ขอบคุณค่ะ พี่เอ้ยของหาบ่เที่ยวได้มาสู่เพิ่นกันเห็นแล้วปวดหลังหัวตาอยู่ไตนั่นน้องไว้มีไม่พกแข็งเพิ่นมาเป็นว่าบาดกันเลยค่ะคนมาทุกทางตายละไม่ต้องหักลงมาส่งจองมาเป็น ตะวันแดงโบราณวันละไมผ่าแต้มสดใสบอกไหลงามตา มีคนมายืนเดียวได้ เอ้ยฮักว่าถ่ายรูปบ่เป็นค่ะ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องสักก่อน
สวัสดี ถ่ายรูปก่อนเด้อ
เดี๋ยวพี่น้องบัดสิว่าเอ้ามาหอดกับพ่อเว้าพ่อไหวพ่อไหวพี่ไหวน้องบัดสิว่าคือขามหน้าขามตาคือกายแต่บัดสิว่าขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องหมอลำซิ่งสาวหีใหญ่ใหม่พัชรีสวัสดี
ป้าดติโท่ ใหญ่อีหลี เต็มหน้าไอ้สติ๊กเด้
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องว่าปีปทุมพี่น้องสารคามสู้ผู้สู้คนสู้กำสู้ไฟกับเรากันค่ะรู้สึกว่ามันไม่หนีแฉความรักความแม่งไม่พัชรีนะคะบ่ขาดบ่เกินนะคะพี่น้องคะนะคะยิ่งยิ่งรักมากนะคะไม่พัชรีกับแหงมีกำลังแรงใจมือวาง
คุณขยัน เออ เออ
เดือนก่อนเนาะคุณตุกติ๊กหน่อย ลูกชายหล่าไม่พัชรีสวัสดีพี่น้องก็ลูก
เออ
เฮ้ย
เอาบ่
สวัสดีพี่น้อง
จ้าสวัสดี
ลูกชายหล่าไม่พัชรีค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องปัจจุบันมึงอย่ามาตัวพี่ตัวน้องไรผัวมึงสลับพ่อแม่นเด้อค่ะพี่น้อง